สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธง วันจันทร์ Monday Night ยังมีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามรับชม ได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปที่ฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกานะครับ มีเกมมิดชิแลนด์กับซันเดอร์จิแลนด์ ผมเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลจะเล่นกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ ส่วนคอบอลใครอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยข่าวคราวฟุตบอลตลาดซื้อขายนักเตะโปรแกรมในเกม pre-season นะ ใครสนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามข่าวคราวทีมรักก็สามารถติดตามได้ หรือใครอยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาบอกทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็ตามได้เหมือนกันนะครับ ตามหน้าจอเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยอ่ะเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่นะครับ เป็นเกมที่สองของทั้งสองทีมเกมแรกเนี่ยเสมอมาด้วยกันทั้งคู่นะมิดชิแลนด์เกมแรกอ่ะเสมอโอเดนเซ่สุดมันครับสามประตูต่อสามส่วนทางด้านซอนเดอร์จิแลนด์ก็เสมออาฮูส หนึ่งหนึ่ง คู่นี้สถิติเจอกันนะห้าเกมหลังสุดทุกรายการมิดชิแลนด์ผลงานค่อนข้างดีกว่าชนะไปถึงสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ นัดล่าสุดมิดชิแลนด์กลางสัปดาห์เนี่ยมีห่วงในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกก็เสมอฮิเบอร์เนียนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนี้ก็เชื่อว่ามิดชิแลนด์เองก็ยังจะเน้นจัดผู้เล่นชุดตัวหลักๆอยู่เหมือนเดิมเกมลุกก็ใช้บุกซ่าจับคู่กับทางด้าน ฟานคูรินโญที่จะเป็นคู่หน้าคู่กันนะครับส่วนมิดฟิลด์ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของมิดชิแลนด์ชุดนี้ครับมีทางด้านดานิซินวามีบราโวนะโอโซริโอแล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะใช้ทางด้าน โกกอซ่าที่จะลงเล่นในเกมนี้นะครับส่วนทีมเยือนก็มาในระบบ สี่ สาม สาม นะเฮเซนี่ยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนริมขวาแอ็กเซอร์ซ้ายใช้ทางด้านเพชรเดอร์สันผมมองโดยรวมนะครับผมก็ยังชอบทีมใหญ่อย่างมิดชิแลนด์อยู่นะครับอ่ะฟอร์มการเล่นในฤดูกาลที่แล้วก็ต้องบอกว่ามิดชิแลนด์ดีกว่าซอนเดอร์จิแลนด์อยู่พอสมควรแล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรจะพลาดนะครับเกมนี้น่าจะเปิดหน้าแรกน่าจะเปิดหน้าสู้กับทางด้านซอนเดอร์จิแลนด์อย่างสนุกผมก็เชื่อว่าเกมรุกมีทางด้านบุก้าอยู่ก็น่าจะเล่นงานแนวรับของซอนเดอร์จิแลนด์ได้นะครับคู่นี้เอกมะขาวนะชอบเจ้าบ้านมิดชิแลนด์ไม่น่าจะพลาดน่าจะชนะได้แบบสบายๆส่วนอีกคู่หนึ่งผมไปที่ฟุตบอลฟินแลนด์นะครับก็มีเกมระหว่างทางด้านกานิสตันเจอกับ เอช เจ เค เฮลซิงกิคู่นี้ชอบทีมเยือนครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิชื่อชั้นบอลเหนือกว่าก็น่าจะบุกไปชนะได้ผมขอแค่เฉือนชนะก็ได้โอเคละสำหรับทางด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิค่ำคืนวันจันทร์นะครับสองคู่ที่เอกมะขาววิเคราะห์นะก็ถ้าเป็นฟุตบอลเดนมาร์กชอบมิดทิแลนด์ถ้าเป็นฟุตบอลฟินแลนด์ชอบไปที่ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า นะครับพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับสอบถามข่าวข่าวกีฬาแล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนะกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลครับ เข้าสู่ช่วงวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ ในช่วงนี้ครับเราก็ยังคงอยู่กับการพรีวิวฟุตบอลในแถบสแกนดิเนเวียนกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ทั้งออลสเวนคานสวีเดนและซูเปอร์เรทันสวีเดนครับ ก็ลงเตะในช่วงเวลาเดิมนะครับช่วงเที่ยงคืน ไปดูความเคลื่อนไหวของคู่แรกกันก่อนในออลสเวนคานสวีเดนครับ ช่วงเวลาเที่ยงคืนวันนี้ F บอกเปิดบ้านเจอกับโกเทนบอกคือสองทีมนี้เป็นสองทีมที่ผลงานใกล้เคียงกันมาก อันดับในตารางคะแนนเนี่ยก็จะวนอยู่อันดับประมาณ หกถึงเจ็ด แปด เก้า ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ฟอร์มพักหลังเองก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก อย่าง F บอกเอง ห้า เกมหลังชนะนัดเดียวเสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้สาม เพราะว่าหลังๆเนี่ยไปเล่นเกมเยือนซะเยอะ ส่วนโกเทนบอกเนี่ยชนะสาม แล้วก็แพ้สอง ที่โกเทนบอกชนะเยอะ เพราะว่าไปไล่ดูโปรแกรมในระยะหลังเนี่ยเจอกับทีมที่อยู่ในครึ่งล่างของตารางคะแนน ก็เลยเจอกับผลการแข่งขันที่ชนะเยอะหน่อยนะช่วงเวลานี้ครับ อย่างที่บอกคู่นี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกมรุกเกมรับสูสีกันมากๆ แต่ทว่าผลงานการเจอกัน head to head เนี่ยอันนี้ค่อนข้างแตกต่างแล้วก็ชัดเจน สิบ เกมหลังสุด F บอกชนะโกเทนบอกไปถึง แปด นัด ถือว่ารู้ทางหนีทีไล่ในการเจอกันดีมากๆสำหรับ F บอกนะ แล้วก็อีกสองนัดคือเสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้หนึ่งนัดก็ดูจากฟอร์มโดยรวมแล้วนะครับ หนีกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ว่าทีนี้ F บอกได้เล่นในบ้านตัวเอง head to head เวลาเจอกันขี่กว่านะครับ คมกว่าแบบชัดเจน คู่นี้สุดท้ายคงเป็นเกมที่ดูแล้วไม่ง่ายสำหรับ F บอกครับ แต่นะครับจบเกมการแข่งขันจนแล้วจนรอดเนี่ย ผมเชื่อว่า F บอกจะมีวิธีเอาชนะโกเตบอกไปได้แบบฉิวเฉียดเรียกได้ว่าผลการแข่งขันอาจจะเส้นยาแดงผ่าแปดเลยก็ว่าได้ แต่เชื่อว่า F บอกน่าจะเบียดชนะได้เป็นอย่างน้อยครับ นั่นคือคู่แรกครับในพรีวิวของ All s w e d e n สวีเดน เราข้ามมาต่อที่ Super r e t a n สวีเดนกันบ้าง เวลาเดียวกันเที่ยงคืน วาสเตรัสทีมออยู่หัวตารางนะครับ อันดับที่สี่ เจอกับเทเลบอก อยู่ในโซนหนีตกชั้น อันดับ สิบสี่ ของตารางคะแนนครับ วาสเตรัสเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับคืนมาได้ใน สอง นัดหลังสุด ชนะรวดเก็บ หก คะแนนเต็มฟอร์มกำลังกลับมา ส่วนเทเลบอกเกมล่าสุดพลิกล็อก ไปเยือนและเอาชนะแลนส์โคนาเพราะเกมนั้นเป็นชัยชนะนัดแรกในรอบ แปด เกมหลังสุดของเทเลบอกก่อนหน้านั้นเนี่ยผลงานย่ำแย่มาโดยตลอดครับ แต่นะครับการมาเยือนวาสเตรัสเนี่ยวาสเตรัสเป็นทีมที่ถ้าได้เล่นในบ้าน แล้วเจอกับเทเลบอกผลงานเนียบมาก head to head จุดนี้เนียบมาก ไม่เคยแพ้ครับ เจ็ด เกมหลังถ้าเล่นในบ้านแล้วเทเลบอกมาเยือน เอาชนะไปได้สามแล้วก็หนักเสมอถึงสี่เกมครับแล้วก็จุดเด่นนะครับจะบอกว่าเป็นจุดเด่นก็คงไม่ถูกคงเป็นจุดด้อยของเทเลบอกด้วยเทเลบอกเองเป็นทีมที่มีเกมรุกห่วยสุดในลีกนะปัจจุบันนะสิบห้านัดยิงได้เพียงแค่สิบเอ็ดลูกเท่านั้นครับดูแล้วไม่น่าจะมีพิษสงอะไรมาในการบุกนะครับชนะวาสเตรัสได้นะวาสเตรัสต่างหากครับหนึ่งคือได้เล่นในบ้าน head to head ดีกว่านะครับอย่างแย่ๆเลยน่าจะเก็บผลเสมอได้แล้วก็มีลุ้นที่จะเก็บสามคะแนนเหนือเทเลบอกได้เลยสำหรับวาสเตรัสในเกมคืนวันนี้ครับนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลแล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ